ครับผมวันนี้ก็สะเอือกเทปพิเศษเราออกมานอกสถานที่วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สยามพารากอน
หลายคนสงสัยว่า chamokung กับ zoliddream เนี่ยมาทำอะไรพารากอนแต่งตัวดูจัดเต็มเลยเกาหลีมากๆก็วันนี้มีงาน Scawaii Festival พาเพื่อนๆมาเปิดหูเปิดตาเราอาจจะแบบดูเกี่ยวกับเกมมาเยอะแล้ววันนี้เรามาดูอะไรที่แบบเจริญหูเจริญตากันบ้างใช่ไหมก็เดี๋ยวเราได้สัมภาษณ์แต่เราไม่ได้หาคนที่ดูดี
เราหาคนที่
ที่เราพอใจ
ใครก็ตามที่ให้เราสัมภาษณ์
เดี๋ยววันนี้เราถามอะไรบ้างเจอใครบ้างแล้วงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามดูครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถซึ่งกลายสภาพเป็นที่ซ้อมเต้นน้องๆที่เข้ามาประกวดเต้น cover dance ของ
งานนี้ฮะ S Kawaii Girl อะไร Festival อะไรอะไรสักอย่าง เดี๋ยวรอเขาซ้อมเสร็จก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสะเอือกพวกเขากัน
ดูว่าเขาจะรู้ไหมว่าสะเอือกคืออะไรเขาจะมีความรู้เรื่องเกมเยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราก็แกล้งถามดูกันตีนี้ไหมโอเคเจอกันครับ
ตอนนี้นะฮะ เราเจอไม่รู้นะผมไม่ได้ใส่แว่นผมมองไม่เห็นนะ โอ้เย่โอ้ โอ้เย่โอ้เย่โอ้อย่าถ่ายช้อนนะฮะ อย่าถ่ายช้อน อย่าถ่ายช้อนนะฮะ ถ่ายงัดครับถ่ายงัด <laughs> สาวสาวสาวเยอะนะฮะที่นี่แหก
วันนี้เราก็ลากมาผู้เสียหายหนึ่งคนมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็มาเชียร์วงแฟนครับ
วงแฟนแล้ววงแฟนแฟนผู้หญิงผู้ชาย
โอ้ผู้หญิงแน่นอนเฮ้ยเหมือนทอมปะเนี่ย
เหมือนปะวะ
มีขนหน้าอกเส้นหนึ่งอ่ะถามก่อนเลยชื่ออะไรฮะ
ชื่อเอี่ยมครับ
เอี่ยมนะฮะชื่อคุณเอี่ยมนะครับคุณเอี่ยมนี่ได้เล่นเกมบ้างไหมฮะ
เล่นครับเกมออนไลน์หลายๆเกมปกติจะเล่นทุกเกมอะครับจะลองเข้าไปเล่นดูก่อนถ้าเกิดไม่ชอบก็เลิกถ้าชอบก็เล่นต่อ
แล้วมีเกมที่แบบว่าชอบเป็นพิเศษเลยไหมเล่นบ่อยๆแบบทุกวันต้องเล่นอะไรเงี้ย
เขาจะมี.A ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น.2
เป็น Dota นั่นเองเป็นขา MOBA
แล้วแบบสนพวกเกมแนวอื่นไหมแบบอย่าง League of Legends อะไรเงี้ยฮอนเคยเล่นบ้างปะ
อ๋อเล่นครับก็มีเล่นฮอนก่อนหน้า .A 2จะมาก็เล่นฮอนอย่างเดียวเลยครับ
เกมอะในมุมมองของเรามันคืออะไรพอแบบจำกัดความได้ไหม
ก็เหมือนในมุมมองของผมนะครับก็จะเป็นออกแนวว่า คือเราเล่นเอาไว้แบบยามว่างเล่นให้สนุกให้แบบได้เพื่อนบ้าง
อ่ะทีนี้ถามเพิ่มหน่อย มีแฟนเล่นเกมหรือเปล่า
ไม่เล่นครับเล่นไม่เป็นเลย
อ้าวแล้วอย่างนี้เราแบ่งเวลาเล่นเกมกับเวลาให้แฟนยังไง
ก็เก่งครับแยกประสาทคุยไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย
โอ้เก่งนะฮะคือแบบว่าเอ้ยเล่นอยู่ว่าไงเจ้าที่รักเป็นออกแนวหูติดไหล ว่าไงเจ้าที่รักฆ่ามากเลยเอ้ยบวกเด็กกลับแฟนถามกลับยังกลับแล้วเนี่ยกู warp กลับมาเอ้ยไม่ใช่โทษอะไรเงี้ยเพิ่ง warp กลับมาอะไรเงี้ยเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ไม่เกิดปัญหาภายในครอบครัวด้วยนะฮะถือว่า สุดยอดครับผมครับตอนนี้นะฮะเราไปลากคนมาเสือกอีก2คนแล้วนะครับเป็นใครกันบ้างครับขอแนะนำตัวหน่อยนิดนึง
ชื่อหน่อยแน่
หน่อยแน่หน่อยแน่ออกแนวไทยโบราณนิดๆนะฮะชื่ออะไรครับ
ซีครับ
ถามผู้หญิงก่อนเลยผู้ชายเราไม่ถามนะฮะเอามายืนประกอบฉากไว้งั้นอย่าเพิ่งไปเอ้ยใจเย็นอ่ะใครเป็นคนตั้งชื่อให้ครับ
แม่ค่ะ
ตอนนั้นแม่คิดอะไรอยู่ฮะ
หน้ากวนตีน
คือคลอดออกมาหน้ากวนส้นตีนมากเลยน้องหน่อยแน่น้องเล่นเกมหรือเปล่า
เล่นค่ะ Dota ค่ะ
นี่มันขา MOBA นี่ว่ะเฮ้ยโหลดอะไรครับ Dota 1 2
Dota 1ค่ะ Dota 2ยังไม่เข้า
เขามี beta key ให้เล่นกันแล้ว
เข้าไงไม่เข้าตรงที่ที่อาศัยอยู่ไงเข้าใจเปล่าคืนร้านแถวแถวมอยังไม่เข้า
โหลดมาเล่นเลย
อุ้ยไม่มีเวลาเต้นโคฟเนี่ยไม่มีเวลาเลยเล่นได้แต่ Dota 1
แล้ววันนี้มันทำอะไร
มาเล่น Dota มั้งก็มาเต้นโคฟไง
น้องกวนตีนพี่เหรอน้องกวนตีนพี่เหรอ
เดี๋ยวนะชอบเล่น Dota ชอบตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
วีแลนเนอร์ค่ะ
ทำไมถึงชอบวีลันเนอร์
นมโตค่ะ
บูชเชอร์ก็นมโตทำไมไม่ชอบ
มันพุงใหญ่กว่านมอ่ะ
เป็นเทรนเกาหลีนิดนึงคือพุงนำนมอะไรอย่างงี้เลยไม่ชอบอ่ะทีนี้ถามน้องซีมั่งเล่นเกมไหมฮะ
เล่นครับ DotA เหมือนกัน
DotA เหมือนกันนี่เล่นด้วยกันป่ะเนี่ย
เล่นด้วยกันเลย
พอถามเกี่ยวกับการเต้น cover นิดนึงมันสนุกกว่าเล่นเกมหรือเปล่า
เล่นเกมสนุกกว่า
แล้วคุณไปเต้นทำไมเนี่ย
มันไม่เสียตังค์เป็นชั่วโมงอ่ะ
แล้วคุณเดี๋ยวค่าชุดทำผม แต่งหน้า
ยืมเพื่อนดิยืมไงแต่ Dota เรายืมเพื่อนไม่ได้อ่ะยืมแบบ
ยืมเพื่อนนี่ยืมอะไร
ฮะยืมเสื้อไงเนี่ยเสื้อมันแต่ว่าเราเล่น Dota ใช่ป่ะแบบโอ้เล่น 4-5 ชั่วโมงทีแบบยืมมันไม่ได้อ่ะเกรงใจ
อ๋อแล้วปกติเวลาสมมติเล่นชั่วโมงหมดไม่ยืมเพื่อนเหรอ
ก็ยืม
คิดว่า เกมในมุมมองของเราอะจำกัดความให้หน่อยว่าเป็นยังไง
ก็กิจกรรมสันทนาการเอาไว้เล่นเวลาว่าง
การสร้างความสนุกสนานเหมือนนันทนาการแต่อภินันทนาการนี่คือมอบให้แต่ถ้าเป็นพัฒนาการนั่นแถวๆอ่อนนุช
ว่าไปนั้นแล้วเรา
ถ้าว่างก็เล่นก็เล่นทุกเวลาตั้งแต่เล่น Dota เดี๋ยวแฟนเลิกเลย
อันนี้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่แบ่งเวลาไม่ได้นะครับก็ขอบคุณ
ไปเลย ขอบคุณน้องซี
น้องซีขอบคุณครับขอบคุณน้องซีมากครับ
ตอนนี้เราอยู่กับวงอะไรเนี่ยฮะ
มีบิ๊กแบงครับแล้วก็มีดงบังชิกิ
มีบิ๊กแบงกับดงบังชิงกิโอ้โหสุดยอดงงนะฮะงงนะฮะ
เพื่อนผมเอง
ถามก่อนเลยชื่ออะไรกันบ้างฮะ
ชื่อออมครับ
ชื่อกิมครับ
แบงค์ครับ
ออมกินแบงค์ออมกิมแบงค์เล่นเกมหรือเปล่า
เล่นนะ Dragon Nest ครับ
ไม่ได้เล่นแล้วครับทำงานอย่างเดียวเลย
งานอย่างเดียว
Dragon Nest ครับ
Dragon Nest สองคนไม่เล่นเกมเชิญออกครับยังอยู่นะฮะ
เกมในมุมมองเราอ่ะคิดว่าเป็นยังไงขอคำจำกัดความหน่อย
ผมว่าเดี๋ยวนี้ก็มีพัฒนาเยอะขึ้นแล้วก็มีเกมหลากหลายให้แบบเลือกเล่นได้เยอะขึ้น
เป็นการ สร้างกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่แบบว่าไปเอาแบบยาเสพติดอะไรเงี้ยเล่นเกมก็ยังดีกว่าไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับ
ดีครับดีไม่ได้เล่นมาสัมภาษณ์ทำไมเนี่ย
ถ้าให้เลือกระหว่างเล่นเกมกับเต้นโคฟจะเลือกอะไร
เต้น cover ครับ
cover ครับ
cover ครับ
เพราะอะไร
เพราะอะไร
ที่นี่มันอยู่ที่นี่
มันอยู่ที่หัวนม ข้างซ้ายด้วยใช่ไหมเกมนะครับเล่นให้ดีนะครับอย่าเอาไปมันไปปนนี่พวกนี้หล่อๆอย่างนี้ยังเลือกเต้น cover เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นแม่งครับเกม
เราจะทำหากินอะไรอะถ้าเราไม่เล่นนะ
เล่นเกมกันเยอะๆนะครับเต้น cover อย่าไปเต้นครับ ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณออมกิมแบงค์เอาไว้ด้วยนะฮะที่มาให้เราสะเอือกนะวันนี้นะฮะเดี๋ยวเขาคงต้องไปเต้นกันต่อนะดูเหงื่อเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ใครกันต่อเดี๋ยวไปดูกันครับครับ ตอนนี้เราอยู่กับใครก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยนะฮะ แต่หน้าตาดีครับผม เราเลยเรียกมานะฮะ มีชื่อกลุ่มเปล่า มีชื่อกลุ่มไหมฮะ ชื่อวงอะไรนะฮะ
เมโลดี้ค่ะ
เมโลดี้นะครับแปลว่าอะไร
โน้ตดนตรีอะค่ะ
เมโลดี้
ไม่รู้กูโง่นะฮะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเมธครับ
ดิวครับ
มินค่ะ เอ้ยค่ะ แบงค่ะ แอมค่ะ นิกค่ะ เมย์ค่ะ
จำไม่ได้ครับ <laughs> นะฮะถามทุกคนเลยเล่นเกมหรือเปล่า
เล่น ไปเล่นมาแล้วค่ะ
เล่นเกมทุกคนนะเล่นเกมอะไรกันบ้าง
เยอะ
เยอะเกมเยอะนะครับ
เกมเยอะ
เยอะ online.in.th นะครับ
เกมอะไรวะ
ไม่รู้
มันแนวไหนอะ MOBA หรือเปล่า รู้จักแนว MOBA หรือเปล่า ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะไม่รู้เรื่องว่า MOBA คืออะไรรู้จักแต่ mobile นะฮะ
Dot
ถ้าบอก Dot HoN รู้จัก HoN รู้จักเล่นกันหรือเปล่า
เล่น Dot หรือเปล่า
เล่น Dot หรือเปล่า
เคยเล่น Dot
ถามคนที่เล่น Dot ถามดิ
ชอบตัวอะไรฮีโร่ตัวไหน
ไม่เอาไม่ตอบลืมไปแล้วถามเมธดิ
แล้วทำไมต้องโยนอ่ะ
เมธอะต้องเล่น Dot หน้าอย่างเงี้ย
แล้วผู้สาวๆไม่มีใครเล่นเกมเลยเหรอ แล้วออดิชั่นคนเลี้ยงหมูเลย
มาริโอเล่นมาริโอ
ชอบเห็ดไหมฮะ
ก็ชอบค่ะมันทำให้เราแข็งแรงค่ะ
ไม่ใช่กินแล้วใหญ่ขึ้นนะครับ
ก็ใหญ่ด้วยก็ได้
อะไรใหญ่ครับ
ตัวไงคะตัวใหญ่ขึ้น
ตัวนะตัวใหญ่ใหญ่ทั้งตัวหรือเปล่า
ทั้งตัวสิก็โตขึ้นเสร็จไปพอได้ดอกไม้ไฟ
ไม่รู้ว่าผมอยากนั่งสัมภาษณ์จังเลย ผมอยากเอ้าไม่ใช่ ได้ข่าวว่าเต้น cover กันใช่ไหมระหว่างเต้น cover กับเล่นเกมเลือกอะไร
เอาทั้งคู่ได้ไหมอ่ะ
เอาทั้งคู่นะฮะเป็นออกแนวว่าคนจับปลาสองมือนะฮะเอาทั้งผัวทั้งเมียเลยนะฮะ กะกำไรเอาอะไรฮะระหว่างเต้น cover กับเล่นเกม
เอาทั้งคู่เหมือนกันครับ
ทั้งคู่นะฮะ
เต้น cover ค่ะ
โอ้ยพี่วันนี้หนูมาเต้นนะพี่จะให้หนูเลือกเล่นเกมปะล่ะ
ขอบคุณครับ
cover
cover ค่ะ
cover ค่ะ
เอาทั้งคู่
cover ค่ะ ครับบ๊ายบาย ครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้หญิง3คนคนนี้ผู้หญิงนะบัตรประชาชนมาดูได้นะครับเป็นนางสาวชื่ออะไรกันบ้างครับผม
ปอมแปมค่ะ มิวค่ะชื่อจอยค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดสาวคาวาอิของวันนี้นะครับ
วันนี้เบอร์นี้31
31ค่ะ
ถามปอมแปมนิดนึงเล่นเกมหรือเปล่า
เล่นพอยแบงค์
พอยแบงค์สุดยอดเล่นมานานแล้วยังพอยแบงค์
6 เดือนอ่ะแต่ว่าไม่เก่งอ่ะได้นิดเดียวเองอ่ะ
เคยเล่นแต่เคาน์เตอร์กับ Dragon Nest
เล่น Dragon Nest กับ Ragnarok
คาแลกแกตาคาแลกเกมคืออะไรสำหรับเราอ่ะขอคำจำกัดความนิดนึง
มันเป็นสิ่งที่คลายเครียดอ่ะแบบมันได้ปลดปล่อยอ่ะมันคือบางทีมันไม่มีอะไรทำมันก็ได้ปลดปล่อยไงแบบว่าคือมันไม่รู้ทำอะไรมันก็เล่นเกมอ่ะมันได้ปลดปล่อยมันรู้สึกดีอ่ะมันสนุกมันฮาอย่างนี้ได้กับเพื่อนมันจะฮามากมันจะแบบว่ามันจะมันกว่าเล่นแบบเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือแค่นั้น
ต้องเล่นกับเพื่อนมีสังคมว่างั้นเถอะ
มันทำให้เพลิดเพลินเวลาเราเวลาเครียดอะไรก็เล่นกับเพื่อน จะได้รู้ว่าคนไหนไม่ได้เก่งเรื่องเล่นเนี่ยก็เก่งเรื่องเกมด้วย
ที่จริงมันเยอะนะเพราะแบบมันได้เล่นกับเพื่อนด้วยแล้วมันก็สนุกด้วย แล้วก็แบบ บางทีเกมอ่ะมันได้แบบเหมือนเรียนไปด้วยเพราะว่ามันมีภาษาอะไรอย่างเงี้ย มีภาษาอังกฤษใช่ป่ะเราก็รู้ภาษาจากในเกม มันเรียนรู้ได้
สาระ
ตอนนี้นะฮะเราลากมาได้คนหนึ่งนะครับชื่ออะไรครับ
ฝ้ายครับ
ชื่อเหมือนผู้หญิงมากเลยชื่อเต็มชื่อปอยฝ้ายน้องเล่นเกมหรือเปล่า
เล่นครับฮอน
Hero of New Earth นะครับเคยดูฮอนทีวีหรือเปล่า
เคยดูครับ
รู้จักคนชื่อ notynote ไหม
เคยได้ยินสมญานามเขาในการพากย์ฮอน
เป็นนักพากย์ฮอน
ใช่
ดังไหมคนนี้
ก็ได้ยินชื่อเขาคนเดียว
อ๋อคนเดียวเลยเหรอซันวง sunwaltz
อ๋อ sunwaltz เคยได้ยินและเคยดูเขาตอนที่เขาแข่งกับ VR So
notynote ก็เป็นตากล้องเราอยู่เนี่ย
เราอยู่ข้างหลังนะครับมุมมองของเราเกี่ยวกับเกมนะรู้สึกว่ามันเป็นยังไง
ผมเล่นเพื่อผ่อนคลายว่าแบบเวลาว่างเงี้ยเราแบบไม่รู้จะทำอะไรเราก็เล่นเกมเจอสังคมใหม่เจอเพื่อนใหม่แบบเฮ้ยถ้าเล่นดีก็เฮ้ยไปเล่นกันต่อเปล่าเล่นไม่ดีก็ไปไกลเถอะ
ได้ศัตรู
ได้ประตูแบ่งเวลาเล่นถูกไหมเนี่ยแบบ มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
ไม่มีปัญหาครอบครัวงั้น
ไม่มีปัญหาครอบครัว
ไม่เป็นไรไม่ต้องถาม
แล้วเดี๋ยวเต้น cover ด้วยแบ่งเวลากันเต้นเล่นเกมกับซ้อมเต้นยังไง
ครับ ก็ถ้าเกิดมีซ้อมก็กลับบ้านไปแล้วค่อยเล่น
อ๋อก็คือซ้อมให้เสร็จก่อน
กลับบ้านไปแล้วก็เล่น
ให้เลือกระหว่างเต้นกับ cover
ให้เลือก
เต้นกับเล่นฮอน เลือกเล่นฮอน
เยี่ยมครับอีก
นี่นะฮะห้องน้ำของห้างใหญ่ในเมืองไทยนะครับผู้หญิงนะฮะอั้นฉี่ไม่ไหวแล้วนะฮะอั้นฉี่ไม่ไหวแล้วส่วนผู้ชายนี่ท่าทางจะเป็นไข่ดันข้างหนึ่งหรือเปล่า เนาะ
ไข่ดันข้างหนึ่งไข่บวมก็ได้
น่าจะเป็นข้างหนึ่งนะฮะอันอีกคนหนึ่งอั้นขมิบไว้ไม่ไหวแล้วนะฮะเฮ้ยทางซ้ายนะอะไรอ่ะ โอ้เย่ come on โอ้ เรากำลังเจอคนถ่ายแบบอยู่นะฮะ
เป็นอาหารตาสำหรับเรา
เราซูมครับซูมอย่าให้ติดอย่าให้ติดไอ้คนถ่ายครับโอ้ come on เฮ้ยโอ้ดูขาดิขา